สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ song3672 วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังเรื่อง เทเน็ท กัน เพิ่มผมไปดูรอบแรกของหนังเรื่องนี้มาแล้ว ในโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะครับ ช่วง สอง วันมาเนี่ย ช่องต่างๆใน YouTube อะไปดูกันมาเยอะมากเลย แล้วก็มารีวิว ให้ เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องย่อเราจะไม่พูดกลับมาแล้วเนาะ <laughs> เพราะเชื่อว่าทุกท่านคงจะพอรู้เรื่องย่อของหนังเรื่องนี้กันอยู่แล้ว คนที่ไม่ฟังคลิปนี้ อาจจะมีทั้งคนที่ยังไม่ได้เข้าไปดู แล้วอยากจะรู้ว่าจะเข้าไปดูดีไหม กับอีกพวกหนึ่งคือดูมาแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ สามารถดูได้ทั้งสองแก๊งนะ ใครที่ดูมาแล้วนะครับ ลองไล่ตามไปตาม step step นะครับ และคิดว่าจริงหรือเปล่านะครับ ถูกไม่ถูกสามารถคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้นะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู คลิปนี้จะไม่ค่อยมี spoil มากนะครับ แต่ว่าอาจจะพูดถึงสิ่งที่คุณควรจะรู้ สักนิดนึง หรือพยายามเป็น point ไปทำความเข้าใจ ก่อนที่คุณจะเข้าไปดูหนัง คุณอาจจะดูหนังได้ เรียกว่างงน้อยลง <laughs> นะครับ อ้าว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สำหรับหนังเรื่อง Tenet เนี่ย เป็นหนังของผู้กำกับคริสโตเฟอร์ โนแลน ความรู้สึกที่คนส่วนใหญ่เข้าไปดูคือกลับมาเนี่ยก็จะบอกว่างง อ่า ถามว่าทำไมเขาต้องงงกัน อ่า ผมเข้าใจว่าเป็นเพราะว่า หนังเรื่องนี้มันมีภาพที่ค่อนข้างขัดกับสามัญสำนึก ของความเป็นมนุษย์ของเราไง แต่นี่แหละคือคีย์สำคัญของหนังนะครับ อย่างตอนต้นเรื่องของหนังเนี่ย เขาก็จะบอกอยู่ว่า คุณไม่ต้องไปทำความเข้าใจทฤษฎีอะไรให้มากมายหรอก แต่คุณ ขอให้ใช้ความรู้สึกกับมัน ใน อ่ะ โอเค เชื่อว่าทุกคนคงเห็นหน้าพระเอกกันแล้วนะครับ เป็นหนุ่มผิวดำคนนี้ นี่นี่ ในรูปเนี่ยเขาใส่หน้ากากด้วย หน้ากากเนี่ยมีผลต่อตัวเรื่องเลยนะ จะบอกให้ เป็นคีย์สำคัญเลยที่จะแบ่งแยกคุณ ว่าใครเป็นใครในเรื่องนะครับ อ้าว จากในภาพนี้จะเห็นว่าเขาใส่หน้ากาก แล้วมันเหมือนกำลังวิ่งอยู่ในดงระเบิดหรืออะไรสักอย่างนะ คุยก่อนนะครับ ว่าจริงๆแล้วพี่ดำคนนี้เนี่ย แก แกเป็นพระเอกของเรื่อง แต่แกแกเป็นพระเอกชนิดที่เรียกว่าทั้งเรื่องเนี่ยไม่มีใครเรียกชื่อแกเลยครับ ตอนจบออกมาผมก็จำชื่อแกไม่ได้ครับ ผมจำได้แต่คนขวา คุณโรเบิร์ตแพททิสันนะนะ ในหนังแกจะชื่อนิวนะครับ เป็นเหมือนกับ partner เป็นเหมือนกับ buddy ที่เข้ามาประกบพระเอก แล้วก็ทำภารกิจให้ลุล่วง ส่วนในรูปนี้นะครับ เป็นภาพของผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ คนนึงแต่งชุดสีแดงผู้หญิงนะ ผู้หญิงนี่ใส่หน้ากากด้วยนะ ส่วนผู้ชายไม่ใส่หน้ากาก ในอันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่คุณจะต้องไปติดตามกันในหนัง รูปนี้เป็นรูปกระจก แล้วก็มีพี่พระเอกอยู่ แล้วก็มีรอยที่เหมือนถูกยิงอยู่ที่กระจก อันนี้ก็เป็นคีย์สำคัญของหนังเรื่องหนึ่งอย่างนะครับ มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับทฤษฎีที่เราจะพูดถึงกัน สำหรับซีนนี้เนี่ยเป็นซีนที่เรียกว่าจริงๆไม่ได้มีความพิสดารในแง่ของทฤษฎีอะไรนะ อันนี้เหมือนกับเขานั่งเล่นบันจี้จัมป์กันนะครับ <laughs> สามารถปีนไปตามกำแพงได้โดยที่เรียกว่าค่อนข้างแบบเหมือนเดินเล่นไปบนตึกละฟ้าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครเคยเล่นก็น่าจะสนุกดีนะ ฉากนี้นี่ฉากนี้จะเห็นว่าพระเอกเนี่ยเขาถือกระเป๋าอะไรมาอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนคู่หูของเขานะครับคุณโรเบิร์ตแพททิสันหรือนิวเนี่ยก็ไปเดินอยู่ข้างหลัง แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยก็คือผู้ดูแลสถานที่นะครับ สถานที่นี้คือโรงเก็บภาพเก็บงานที่แบบคนมีชื่อเสียงเขามาฝากเก็บงานไว้นะครับ หรือพวกเศรษฐีอะไรพวกนี้ สองคนนี้นี่นะครับ สองคนนี้เหมือนจะมาทำอะไรกันที่โรงเก็บของนี่นะครับ อ่า อันนี้อยู่ในฉากขับรถ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆท่านคงเห็นใน trailer มาแล้วนะครับ อ่า นอกจากขับรถแล้วยังมีขับเรือด้วยนะ นี่ พี่แกไปขับเรืออะไรให้สาวคนนี้เนี่ย แล้วก็นี่เป็นซีน เหมือนกับเขาถืออะไรอยู่สักอย่างนะครับคนนี้ แล้วก็เหมือนมีชายคนหนึ่งยืนคุยด้วยกันอยู่ ฉากนี้คือฉากระเบิดที่พี่ผู้กำกับคุณโนแลนแกโฆษณาไว้นะว่าใช้ของจริง ซี จี น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปดูแล้วเนี่ย จะบอกว่ามันไม่ได้จบแค่ช็อตแรกนะ มันจะมีช็อตถัดไป ขอให้ติดตามกันทั้งเรื่องนะ จะบอกว่าผู้กำกับคนที่แกเก่งมากอ่ะ แกถ่ายได้แบบ ภาพนี่คือแบบไม่ใช่แค่สองภาพนี้บอกเลย มีเยอะกว่านี้เยอะเลยครับ อ่า trailer ตัวนี้มีโอกาสไปดูกันนะ trailer ตัวที่สาม หนึ่งอันที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับ เตรียมตัว ถือว่าเตรียมตัวก่อนเข้าไปดูนะ มันมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือ ทฤษฎีของ Maxwell Maxwell's demon นี่จริงๆมันมีคนที่วิเคราะห์ไอ้ทฤษฎีเนี้ยนะครับมาตั้งแต่ก่อนที่หนังจะฉายแล้วนะครับ แต่ก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานา แต่ในฐานะที่ไปดูไปแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันมีความลึกซึ้งของมันอยู่นะ Maxwell's demon เนี่ยนะครับ เป็นทฤษฎีของเจมส์ เคลิร์ก แม็กเวลล์ เจ้าของทฤษฎีว่าด้วยการแผ่รังสีของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับสำหรับรูปภาพเนี่ยมันปรากฏอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเห็นไม่ค่อยชัดให้มาดูรูปนี้นะครับ นี่นี่นี่จากในรูปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เดิมเนี่ยนะครับ ฝั่ง A และฝั่ง B เนี่ยมันจะมีสสารอยู่ใช่ไหมสสารเนี่ยจะมีปะปนกันไปนะครับ เห็นไหมนี่ครับ ด้านนี้สาม ด้านนี้สอง ด้านนี้สอง ด้านนี้สาม มันเป็นกฎธรรมชาติไง แต่ถ้าสมมติเกิดมีปีศาจตัวหนึ่งเนี่ยไปเปิดช่องให้สิ่งที่อยู่ทางซ้ายวิ่งมาทางขวาได้ และสิ่งที่อยู่ทางขวาวิ่งมาทางซ้ายได้ มันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสสารเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปรวมกันในลักษณะสิ่งที่เรียกว่าร้อนไปร้อน เย็นไปเย็น เร็วไปเร็ว ช้าก็ไปอยู่กับช้าอะไรประมาณนี้นะครับ พอมันเข้าไปแยกกันปั๊บเรียบร้อย ไอ้ปีศาจตัวนี้ก็ปิดประตู นี่ถามว่าไอ้ปีศาจนี้มันมีจุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อที่จะต้องการทำลายเอนโทรปีนะครับ เอนโทรปีก็คือความยุ่งเหยิง มันเป็นเรื่องของอุณหพลศาสตร์หรือ thermodynamics ที่อธิบายถึงความสูญเสียความสามารถในการทำงานของระบบ หรือการใช้เปรียบเทียบความไม่เป็นระเบียบของระบบ ซึ่งมักจะเดินทางไปข้างหน้าและย้อนกลับไม่ได้ อ่า นี่คือ keyword สำคัญที่เอาไปใช้หนังในหนังนะ ในกฎของเอนโทรปีเนี่ยครับ ทุกการกระทำทุกเวลาของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลล้วนส่งผลให้เอนโทรปีเพิ่มขึ้นทั้งหมด ตั้งแต่เกิดบิ๊กแบง สสารและพลังงาน ซึ่งทำให้เกิดการผสมกันอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดระดับไปอันเป็นกฎของธรรมชาติ ซึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะนำทฤษฎีนี้มาต่อยอด โดยทฤษฎีนี้บอกว่าถ้าเราสามารถควบคุมเอนโทรปีให้ลดลงได้ เหมือนกับทฤษฎีปีศาจของแม็กซ์เวลล์ นี่ตามภาพนี้อย่างที่อธิบายไปแล้วนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ด้านที่มีโมเลกุลของก๊าซที่เคลื่อนที่เร็วอ่ะก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ส่วนด้านที่โมเลกุลเคลื่อนที่ช้าอุณหภูมิก็จะค่อยลดลง ซึ่งถ้าเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับ มันแทบจะไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลยในการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ และส่งผลให้กฎของเอนโทรปีถูกทำลายลง เมื่อเราสามารถควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆนั้นสามารถย้อนกลับไปเป็นอดีตได้ อืม แหมมันก็ค่อนข้างจะอธิบายยากนิดนึงนะ แต่ว่าในหนังเรื่องนี้เขาอธิบายอย่างเป็นรูปธรรมนะก็คือว่าการที่ตัวละครของเรื่องเนี่ยเขาเดินผ่านประตูประตูหนึ่งครับ เขาจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ได้สองเหตุการณ์ครับ แล้วมันนำเขาไปสู่เรียกว่าไม่ใช่ไปอนาคตนะ แต่เขาเนี่ยเดินทางไปยังอดีตครับ โดยไม่ใช่หายตัวด้วยนะ เป็นการผ่านเรียกว่าเดินผ่านไปตามเวลาจริงๆครับ เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่บอกในหนังก็คือว่าช่วงเวลาที่กลุ่มของพระเอกเนี่ยข้ามจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเขาจะหายตัวไปได้เลย เขาจะต้องเดินทางไปข้างหน้าด้วยเวลาจริงๆ ตามสิ่งที่เป็นจริง แต่เขาเดินทางไปในอดีตไง นี่ keyword มันอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าเราไม่งงกับภาพนะ ขอให้เราจับจุดนี้ให้ได้ แล้วเราจะดูหนังเรื่องนี้สนุกขึ้นครับ อ่า บอกแค่นี้นะ ถือว่าไม่ spoil นะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ใครไม่เข้าใจหรือว่าไม่เห็นด้วยสามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะ แล้วถ้าจับจุดในหนังได้เพิ่มขึ้นเนี่ย สามารถบอกเราไว้กับคลิปนี้ได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ song3672 สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ